น่าอู้จริงเลยคนไทยไม่รู้ม่เู้้แล้วก็เอาเพราะว่าในรุ่น่โบท้าหรือว่าเบสิ่งในงานภาพเนี่ยเนึ่คนอกได้หนึ่ย่้วแต่เป็นพวกเฟ ่โอ้โหโอ้ดูสิวันนี้ดูส hey, sort of ิดส